แถน พี่น้องเอ๋ย เพื่อว่าแดนผู้ไทยห่าง เยอะจุงเห็นเพิ่นไปเบิง หังจังใด ป่าไผ่ยังซอยลอยป่าโกยยังใส่ลายสิไปหางแม่นบนเลอนอพี่น้องเอ๋ย
ในดินแดนอีสานบ้านของเฮา ได้ละภูหลายเล่าร่วมกันอยู่ ตามตำนานเมืองแถนเอ็ดเฮหู การเกิดอยู่ของพี่น้องห้าดินแดน หนึ่งเศร้าข้าผู้อายอยู่เทิงผู้ สองต่างหูเศร้าผู้ไทยของเมืองแถน สามเศร้าลาวเป็นพี่น้องเข่งพุ่มแดน สี่นั้นแม้นเศร้าฮอก่อสัมพันธ์ ห้าเศร้าโยนน้องผีต่างหักมัน สายสัมพันธ์พี่น้องของถิ่นฐาน โหลมสร้างฝันแบ่งปันในดงดาน เกิดตำนานท้องถิ่นห้าเผ่าพันธุ์ โอ้ย อากาศทรงนี้มันเป็นนั่นเลยเนาะ ลังมือก็หอนลังมือก็หนาว เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย มื้อนี้บัดหอนแฮงบัดมื้อวานผัดหนาว โอ้ย เอ็ดนั่นเลยแล้วมันละเศร้าหอนนี่ ไปหาเพลเย็นๆมาแก้ก่อนนะ
อืม กลุ่มของพวกเฮานี่ไม่ค่อยได้เพ้อรู้เหลิงตำนานน้ำเต้าปุ๋งเลยเนาะ
ก็ได้แต่คุณตาเสลิมนั่นละที่พอละเฮอข้อมูลกับซุมเฮาได้
ไปหาคุณตาเฉลิมกันปะ
ปะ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 
นั่นเด้นั่นเด้คุณตาเฉลิมอยู่ทางนั้น
สวัสดีจ้าคุณตาเสลิม
โอ้หวัดดีลูกๆหลานๆพากันมาเอ็ดเผื่อน้อ
พอดีคุณครูที่อยู่โรงเรียนนะจ้า เพิ่นเฮอซุมหนูเอ็ดรายงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเจ้าของ บัดนี้แหละซุมหนูก็เลยสนเจอได้เรื่องราวความเป็นมาของตำนานน้ำเต้าปุงจ้าคุณตา
พวกหนูก็เลยอยากให้คุณตาซอยเล่าฮอดเรื่องราวความเป็นมาของตำนานน้ำเต้าปุงให้พวกหนูฟังได้บ่จ้า
ได้รู้แต่ซุมเฮาต้องตั้งเจอฟังเด้อเดี๋ยวตาละเล่าให้ฟัง ตามตำนานที่เล่าต่อกันมาว่า เทิงสวรรค์สันดาวดึงส์ ได้เทวดาอยู่ห้าองค์ มื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยได้ปรึกษากันว่าละมาจุติเทิงโลกมนุษย์
เฮาทั้งห้าคนอ้ายน้อง เสวยทิพยสมบัติเทิงสวรรค์มาแต่เหิง สมควรฮอดเวลาที่ละไปจุติเทิงโลกมนุษย์แล้ว
ถ้าแนวนั้น พวกเฮาทั้งหมดนี้ มาโฮมกันตั้งจิตอธิษฐานก่อนไปจุติอยู่โลกมนุษย์กันเนาะ
หลังจากเทวดารวมจิตนฤมิตเป็นน้ำเต้าปุงขึ้นมา เทวดาทั้งห้าพร้อมเทพธิดาห้าองค์ก็ตั้งจิตอธิษฐานเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าปุง ท่านใดนั้นน้ำเต้าก็ลอยขึ้นไปเทิงฟ้าแล้วก็จุติลงมาเทิงภูเขาอยู่ทุ่งหน้าเต๋าทางทิศตะเวนออกของเมืองแถน น้ำเต้าปุงที่ได้เทวดาและเทพธิดาอยู่ทางในลงมาจุตินั้น บัดฮอดเวลาก็ได้แตะออกมาเกิดเป็นมนุษย์ชายหญิงจำนวน5คู่ ที่ได้ลักษณะแตกต่างกัน
ป๊าดติโทติโท มองหนีนะมองเลยนี่น่ะ อายอาย เข้าไปเบิ่งตรงคุ้นกันดีกว่า อาหูยได้หนองน้ำใหญ่ตั้งสองหนอง เขาพากันไปพักอาบน้ำล้างกระตนกระโตกันดีกว่าอาย
หือมีไปมีไป น้องหนึ่งกะฮกน้องหนึ่งกะเป็นตาขี้เดชหนาวกะหนาวมีต้องไปดอกอายเว้าไปอีทางหนึ่งดีกว่า
จากการที่ชายหญิงคู่ที่หนึ่งมิได้ดื่มกินและอาบน้ำในหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็เลยเอ็ดเธอผิวกายดำคล้ำ ตามตำนานว่าเป็นพกข่า แต่ชายหญิงคู่ที่สองคู่ที่สาม คู่ที่สี่และคู่ที่ห้า ได้ออกจากน้ำเต้าปุ๋งและได้พากันดื่มกินและอาบน้ำ ชำระล้างกายในหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสอง คือหนองหกและหนองหายก็เลยเอ็ดเธอได้ผิวพรรณที่ขาวนวล จากนั้น แต่ละคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปตั้งรกรากถิ่นฐาน ตามตำนานพงศาวดารกลายมาเป็นชาติพันธุ์ทั้งห้าก็คือ คู่แรก ชาวข่า ได้กระโตสีดำคล้ำอาศัยอยู่ตามภูเขาเอ็ดตูบน้อยๆอาศัยอยู่ เลี้ยงชีพโดยการเอ็ดไฮเอ็ดหน้าเอ็ดโสนเพื่อนำเอาเข้านำซ้ำป่า ไปและเอาผ้าเอาแพร่กับชาวผู้ไทยและชาวลาว คู่ที่สองชาวผู้ไทย ได้ตั้งบ้านแปลงเมืองเป็นเจ้าอยู่เมืองแถน และได้ความเสือการนับถือผีฟ้า จึงเป็นจารีตประเพณีสืบต่อมาจนฮอดปัจจุบัน คู่ที่สามชาวลาว ได้เดินทางไปทางทิศเตอของเมืองแถน เลี้ยงชีพโดยการเอ็ดไฮเอ็ดนา และตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในประเทศลาวจนฮอดปัจจุบัน คู่ที่สี่ชาวฮอ กะพากันไปตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่มณฑลยูนนาน ทางตอนเตอของประเทศจีน คู่สุดท้าย คู่ที่ห้า ชาวโยน ได้เดินทางไปทางทิศตะเวนออกของเมืองแถน ก็ได้พากันไปตั้งถิ่นฐานอยู่ประเทศเวียดนามในปัจจุบัน ทั้งห้าชาติพันธุ์ ได้พากันไปตั้งรกรากในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ ได้น้ำได้ป่าได้หน้าได้เข้าเดินทางไปมาหาสู่กัน ดูแลซอยเหลือกันมาตลอด แต่กี้ชาวผู้ไทย ตั้งรกรากอยู่ในแขวน12จุไทย หรือเมืองน้ำน้อยอ้อยหนู แต่เกิดความอดอยากแห้งแล้งท้าวกา โหนาชาวผู้ไทย ก็เลยได้อพยพลูกหลานชาวผู้ไทยลงมาทางเตอ เข้ามาอยู่ในเขตปกครองของเจ้าอนุรุตเจ้าเมืองหลวงพระบาง เจ้าอนุรุตเดินแต่งเพื่อชาวผู้ไทยนั้นไปอยู่เมืองวัง หรือที่ชาวผู้ไทยเอิ้นว่าเมืองวังอ่างคำ พญากาได้บุตรชายกับนางลาวอยู่3คนก็คือ พญาเตโซพญากำและกับพญาแก้ว ต่อมาเมื่อพญากา ได้เสียชีวิตลง ชาวผู้ไทย ก็เลยแต่งตั้งให้พญาเตโซ ลูกชายกกเป็นเจ้าเมืองวังแทน พญาเตโซนั้นได้บุตรชายอยู่2คนก็คือท้าวเพชรและท้าวสาย อยู่มามือหนึ่งพญาเตโซ พร้อมกับบุตรชายทั้งสองคน ได้ปรึกษาหารือกันว่า
พอเว้าว่า เดี๋ยวนี้เจ้าทั้งสองก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว อันพญากำน้องชายของพ่อนี่ มันเป็นคนจิตเจอโหดเหี้ยม ย้านได้ปัญหาแย่งสิ่งกันเป็นใหญ่ภายนา เพื่อความปลอดภัยของลูกหลานบ้านเฮา เจ้านี่อย่าอยู่เสเมืองวัง พอจะเฮือเจ้านี่ ย้ายไปอยู่มองที่มันปลอดภัยกว่านี้
ทันพอละเฮอลุไปตั้งบ้านแปงเมืองใหม่อยู่ซิเลอ
พอได้ยินมาว่าฝั่งขวาของแม่น้ำโขงบ้านเฮา ได้พื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการสร้างบ้านแปลงเมือง